โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่กองของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนก็วันนี้ไม่มีแพ็คให้ตีนะผมเราจะไปจัด Battle Stage กันนะผมทุกคนว้าวเรียกได้ว่าไม่ได้ตีกันนานมากเลยครับผมพี่เลเวล96แล้วแต่ว่า Battle Stage ยังอยู่76อยู่เลยครับผมผ่านมา20เลเวล 20 เลเวลไม่ได้เล่นเลยมาจัดครับผม ปกติเราจะตีประมาณ5 stage นะ5เลเวลนะผม โอเคแล้วพี่ก็จะใช้แค่2ตัวพอครับผม2ตัวในการสู้กับ3ตัวของ AI แต่ต้องบอกเลยนะ Battle Stage เนี่ย AI ฉลาดมากครับผมระวังด้วยเนาะ โอเคไป อ๋อเดี๋ยวนะแล้วมันฉลาดแล้วเราเอามา2ตัว เราหรือมันที่ฉลาด <laughs> สรุปตัวไม่ฉลาดนี่หว่าเฮ้ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ทำไมต้องเล่นให้ลำบากตัวเองโอ้โหโยกไปเลยครับผมโอเคมา2ไม่เป็นไร2ต่อ3ครับผมอย่างน้อยเราก็เฮ้ยแต่พี่ก็ไม่ได้เอาตัวเลเวลไอ้ที่มันแบบโหดกว่ามันมามากเลยนะก็เอาตัวแบบพอดีพอดีนะผมแถมต่อให้มันด้วยเราใช้2มันใช้3นะผมแต่จริงๆนะมันฉลาดโอ้โห โอ้โหโยกอีกแล้วครับผมเดี๋ยว อ๋อ ราจาลงมาน่าจะเก็บได้อยู่น่าจะเก็บได้อยู่ครับผมไปนอนก่อน ตบดีตบดีจัง ตบดีตบจังตบจังตบดีราจา ขอซะหน่อย โอ้โหราจาไม่ตบครับผมเดี๋ยวตบให้ราจาไม่ตบใช่ไหม ไม่ตบก็ไปนอนปึ๊บ วับเรียบร้อยครับผม โอเค ขยันชาร์จขยันเก็บจริงๆตัวหนึ่งล้ม3ได้เลยนะถ้าพี่คำนวณดีๆแต่นั่นแหละครับผมไม่รู้ว่า AI มันทำอะไรไงบึบเรียบร้อยครับผม เอาละครับผมมาพี่ตุ๊กเคหัวทุยได้ลงสนามกับเขาบ้างแล้วผมหลังจากที่ห่างหายไปนานนะ ไปนอนปึ๊บหมาเดินทางไม่ตายปึ๊บหมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผม โอ้โหโดนไปแล้วครับผม1 stage นะฮะ โอ้ย 6,500 DNA เน้นๆครับผมมารอบ2ครับผม77ไม่ใช่รอบ2นี่มันต้อง77ดิเราไม่ได้ตีแพ็คไอ้ปามี่ โอเคเราเปิดด้วยมหาเทพก๊อกโก้ครับผมแต่ ขอเอาอีกตัวไปเป็นแบ็คจริงๆมหาเทพก๊อกโก้น่าจะเก็บได้หมดนะ แต่เอาไปเผื่อดีกว่าครับผม เดี๋ยวจะประมาทไปไปครับผมจัดนะ เดี๋ยวมันจะเป็นการประมาทเกินไปครับผมแต่เท่าที่มอง น่าจะได้อยู่มหาเทพก๊อกโก้ตัวเดียวน่าจะเก็บชามได้ หรือเปล่าไปนอนก่อนเมเทีย เอาละครับผมเองจะยังไงจะหัวกระบังลม <laughs> เจ้าตัวนี้เราก็รีวิว level max ไปแล้วครับผมมาแล้วครับผมมันส่งเพชรโตลงมา เพชรโต อีกจะเอาหารเกินไป ไม่กันเลยเว้ย <laughs> โอ้โห AI มันไม่กันเลยว่าทุกคนเอาละครับผม3โอ้โหมันเก็บชาร์จอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคไปนอนเบิบโอ้โห เฮ้ยโอ้โหจบไปครับผมทุกคน stage 77เฮ้ย เร็วเกิน อันนี้เร็วเกินครับผม AI อะไรของมันวะเนี่ย มาเรามาลุ้นแพ็กกันครับผม77โอ้ เฮ้ยเราดวงดีหรือยังไงวะเนี่ย Legendary 2ใบเลยเหรอ ถามจริง โอ้โห DNA ว่าอึ้งแล้วได้เยอะนะครับผมแล้วดูโอ้โห Legend 2ตัว สวยงามครับผมทุกคนโอ้โห เป็นการแบบเปิดที่โชคดีมากครับผม โอเคเราไปรัวๆกันเลยครับผมกับ Battle Stage 78ครับผม รอบนี้เป็นแพ็คของ DNA นะเฮ้ยได้ของเยอะอยู่นะเนี่ย โอเคดีเลยครับผมจะได้ไปขึ้นเลเวลตัวอื่น รอบนี้จะตึงมือนะเนี่ย เราก็ไม่สามารถเอาตัวที่มันแบบเหนือกว่าเยอะไปมากเดี๋ยวมันจะไม่สนุกครับผมทุกคนโอเคน่าจะไหวไปครับผมจัดนะ น่าจะไหวใช่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวนะ อ๋อมันมีบาริโอนิกอยู่ตัวท้ายอะเดี๋ยว เอาละครับผมเปลี่ยนอามังกาลงมาแล้วครับผมเอาโหตบด้วยหนึ่งมาถึงก็ทักทาย เอาละผมแล้วเราก็ชอบเล่นในลำบากตัวเองนะถ้าจะมีพลาดแพ้ก็ขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเลยครับผม <laughs> ชอบทำตัวเองให้ลำบากเฉย อยู่ดีๆไม่ชอบตี3ตัวก็จบแล้วครับผมใช่ไหม3ตัวมันจะดูง่ายไปครับผม มา มันต้องมีพลิกมีแพงครับผม โอเค เราน่าจะแต่เสียงตุยแล้วเนี่ย เพราะถ้าเอามา3ตัวพี่ก็จะเก็บทิ้งทวนไว้ให้ตัวท้ายตบชาร์จทีเดียวจบมันดูง่ายไปครับผม นี่แหละครับผม2ตัวมันเก็บเยอะไม่ได้เก็บทิ้งทวนเยอะไม่ได้แต่ AI เก็บได้ไง มันจะได้ดูตึงๆมือหน่อยครับผม แต่ตึงไปหรือเปล่า ยังไงก็ต้องไปก่อนแหละโตเกียวหัวทุยเองว่ามันตัวปัญหา แต่ทีนี้ถ้าเราเหลือไดเมียตัวเดียวเนี่ยลำบากแล้วนะบาริโอนิกลงมา บับเรียบร้อยครับผม เอาละครับผม ยังไงเจ้าอมากาก็ต้องเก็บนกเราไปก่อน อยู่แล้ว โอเคแล้วเหลือ2แต้มด้วยโอ้โหไม่รู้ชาร์จหรือกันด้วยครับผมทุกคน เอาละฮะแล้วยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนบาริโอนิกลงมาเพราะว่ามันเพธาตุไงมันคงไม่มาตีสู้กับเราหรอก โอ้โหแล้วเก็บชาร์จหมดเลยทำโอ้โหทำเพื่อนโอ้โหแค่นี้ตูก็ลำบากแล้วตูใช้2ตัว ตี4ด้วย โอ้โห ตีมาหมดแบบนี้ได้เสียดิ เองไม่น่าจะมีปัญหาหรอก โอเคครับผมไปก่อนเบิบเรียบร้อยครับผม นึกว่ามันจะเอาไปชาร์จไม่ชาร์จครับผม มันไม่น่าจะตีเราเข้าเพราะเรากันหมด โอ้แต่มันปัญหาตรงมันไม่ตีเนี่ยแหละอย่าป้องกันนะเว้ยอย่าป้องกันเฮ้ยกัน2บับเรียบร้อยหูยถ้ามันกัน3แพ้แล้วนะ โอเคจบไปใน stage 78ครับผม โอ้โห เป็นการเล่น stage ที่ตึงมือมากครับผม คือจริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องตึงฮะอยากให้ตึงเอง <laughs> มาแพ็ค DNA ครับผมจะได้เยอะหรือเปล่า โอ้ใบละ 2,000 ถามจริง โอ้โหได้แต่ของดีๆครับผม มันอย่างนี้สิแล้วทำไมไม่ตีตั้งนานแล้วปามี่ ดีวันนี้ไม่มีแพ็คตีพอดีไงมา stage ที่79ครับผม อีก stage หนึ่งนะพี่ตีถึง stage 80นะผมแล้วก็พอเนาะแล้วค่อยไปเริ่มรอบหน้าเป็น81ถึง85ครับผม โอ้ แล้วเอา สกอร์เปียสมา โอเคน่าจะไหวบ้างไปครับผมจัดนะ มันไม่ใช่ไหวดิ อันนี้พี่ไม่ได้เอาตัวได้เปรียบมันมามากนะเพราะว่ามันมีครึ่งบกครึ่งน้ำครับผม ก็เลยเราเอาแต่กินเนื้อมาไงก็เลยต้อง balance ครับผมอย่างนี้พี่ว่า balance สุดแล้ว บับเรียบร้อยไปก่อนครับผมเปิดไปก่อนตัวแรกมาละ พอเราให้ AI เนี่ยมันได้ชนะธาตุเราตัวหนึ่งเลยไงแล้วเราก็ชนะธาตุมัน2ตัวเหมือนกันครับผม แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเรามี2ตัวแล้วเราไม่สามารถชาร์จได้นี่คือความยากครับผมถ้าพี่เล่นแบบเนี้ยเราไม่สามารถเก็บแต้มหรือชาร์จได้เลยเพื่อแบบทิ้งทวนไปให้1ตัว เพราะมันโอกาสชนะมันน้อยมากครับผม โอ้ มันเก็บแต้มเยอะไง เราไม่รู้มันจะไปทางไหนถ้าเมื่อกี้พี่กันน่ะเสียแต้มฟรีๆเลยนะ โอเคครับผมอย่างน้อยมันก็ตีหมดแล้ววะวับโอ้เรียบร้อยพี่อินโดมินันเร็ก เอาละครับผมสกอร์เปียนเล็กมาแล้ว มาแล้วผมไดโนเสาร์มหาโหด อย่างน้อยเองก็ต้องไปนอนก่อนละวะเจ้าออสตาโป ประเด็นคือตัวนั้นเลือดเยอะด้วยนะ <laughs> ไปกินพืชที่เลือดเยอะด้วยนะ แต่ก็ไม่น่าจะเท่าไหร่มั้งเพราะ damage มันน้อยอะผมเป็นสายแทงไปเฟือบับเฟืบเรียบร้อยครับผม โหใช้อย่างฟ้าได้อย่างเท่ครับผมสกอร์เปียนเล็กนี่เป็นตัวที่ท่าไม่เหมือนใครเลยครับผมด้วยแอนิเมชันยังไม่มีตัวไหนเหมือนนะผมตอนนี้ รอน่าจะมี gen 2มาเหมือนกันนะสกอร์เปียนเล็กอะเพราะ Jurassic World อะไรมันมีไง เอากันหนึ่งแบบนี้ก็สวยดีครับผม7มาพุทธธรรมตี7จะตายไหมวะ ไม่น่านะ <laughs> ปัญหาอยู่ที่มันไม่ตีนี่แหละครับผมทุกคนอย่ากันเยอะเลยนะเว้ยเพื่อนขอร้อง เดี๋ยวสกอร์เปียนเล็กมาจับอายเอา เฟิบโอ้โหกัน3ก็ยังดีงับ วับสะบัดปึ๊บปึ๊บโยนขึ้นไปแล้วฟาดโดยหางเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปใน stage ที่79ครับผม โอ้โหเมื่อกี้โคตรเท่อะตอนใส่ฟ้าแบบฟาดลงมาครับผมสกอร์เปียนเล็กมันโคตรเท่อะจริงๆ มันเหมือนในการ์ตูนเลยเว้ยเหมือนเปียบเลยครับผมทรงเนี้ยโหดูดีดีโอ้โหเน้นๆมา stage ที่80ครับผมรอบท้ายของวันนี้แล้วโอ้โหแซลมอกปลดล็อก สวยงามครับผมแบบนี้เราจะได้รีวิวแซลมอก level max แล้วดี มันเป็นตัวที่ทำม่วงวิบวับได้ด้วยนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับผม เป็นตัวหนึ่งเลยนะผมในชิ้นส่วนม่วงวิบวับโอเคไปครับผมจัดฮะ เอาละครับผม เองจะมาเดินย่ำเท้าเพื่ออะไรเพราะเองยังไงก็ต้องโดนพี่โต วันพันไปก่อนอยู่แล้วไอ้หนู ไปเลยพี่โตวันพันบับเรียบร้อยครับผม <laughs> มาแล้วผมพี่โตเหมือนกันนะ เอาละมาจะมาสู้กับร่างจริงอย่างข้ากันเลย เฮ้ยเปลี่ยนยูดอนลงมาว่ะเราไม่มีไงยูดอนอะ เรายังเก็บไม่ครบครับผม เจ้าดูเอ้ยเรายังเก็บไม่ครบว่ะว่ะ เดี๋ยวต้องรีบเก็บด้วยครับผมตัวนี้ยังปลดล็อกไม่ครบเลยครับผม แล้วเองนี่เองจะเล่นเก็บไปเท่าไหร่เนี่ยเหรอ เองจะเก็บสักเท่าไหร่เพื่อน5โหเน้นๆ โอ้โหมันขยันเก็บจริงๆครับผมทุกคนมันขยันเก็บจริงๆอ่ะ โอ้โหกัน3เอ้าไม่ชาร์จ7แบบรอบที่แล้วเหรอโอเคเป็นแค่ชาร์จ6ครับผมแล้วจะตบไหม โอเคตบครับผมเลยปึ๊บ โอ้โห หัวโยกเลยหัวโยกเลยถามพี่โตหัวโยกแบบนี้เองคงไม่ได้ไปนอนดีๆแล้วเจ้ายูดอน มาพี่โตอีกตัวพี่โตร่างปลอมก็ลงตามมาวับเรียบร้อยครับผม เอาละฮะวันนี้พี่โตได้เก็บ3ครับผมโอ้โห เรียงรายนานๆทีพี่โตจะได้เป็นพระเอกนะนอกจากเป็นสายแทงครับผม <laughs> โอเค ในเมื่อเองจบแล้วเองจะกันจะชาร์จก็เรื่องของเองพอข้ามีแต้มถึง8แล้วเว้ย ไปนอนว้า เงียบเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่80ครับผม stage ที่80ดิปามี่ <laughs> รอบที่80นี่มันเล่นกี่รอบแล้วเนี่ย เล่นกี่รอบแล้วปามี่โอเคครับผมทุกคนในที่สุดวันนี้เราก็ปลดล็อกเจ้าแซลหมอกได้สำเร็จครับผมเย้ ว้าว ว้าวครับผมโอ้โหมาแล้วครับผม กินอร่อยเลยสิลูก แซลหมอก ในที่สุดเองก็มาครบแล้วดี <laughs> เป็นไงครับผมเจ้าแซลหมอกคือพี่มีจริงๆพี่มีครบตั้งนานแล้วมั้ยแต่พี่ยังไม่ได้ปลดล็อก Battle Stage สักทีครับผมนี่มีครบทุกร่างครับผมตอนนี้รอแค่แบบผสมเท่านั้นครับผมรอเวลาเนาะนี่ร่าง3ครับผมโอ้โห ต้องบอกว่ามันเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของม่วงวิบวับไฮบริดเลยนะผมต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่จะแข็งแกร่งในอนาคตแน่นอนนะผมยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมทุกคนและใครอยากปลดล็อกก็เจอกันที่ stage ที่80นะครับผมก็มาเล่นกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคน